สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับ Slow Squishy แล้วนะคะวันนี้จะมาขายสกุชี่ล็อตใหม่นะคะ จะเป็นของปล่อยนะคะ จะมาปล่อยสกุชี่เนาะก็ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะทิ้งไว้ตรง description box นะคะ ก็ไปดูได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ก็ ทางร้านนะคะรับพร้อมโอนเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนค่อยทักมาสั่งนะคะ ทุกคน รับ wallet รับธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็ ค่ะ มาดูที่อย่างแรกเลยนะคะ ลืมบอกนะคะ ค่าส่งลงทะเบียน สามสิบห้า อี เอส ห้าสิบห้า นะคะ เริ่มต้นนะคะ สั่งเยอะก็บวกตามน้ำหนักนะคะ ค่ะ ก็มาดูที่อย่างแรกกันได้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแมวนะคะ นี่ เป็นน้องมีตำหนิตรงนี้นะคะ เป็นแมวไม่แท้นะ สโลนะคะ น้องติดถุงนะทุกคน เอ่อ ตัวนี้ให้ สิบห้าบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นนี่เลย เป็นซาลาเปานะคะ ตัวนี้เท่าที่ดูไม่มีตำหนิเลยนะคะ ของแท้นะคะของ Sunny Squishy ตัวนี้สโลมากค่ะ ตัวนี้ให้ สามสิบห้าบาทนะคะ ใครเอาแคปเลย ต่อมานะคะน้องจะเป็นนี่นะคะ น้องจะมีตำหนิเอ่อตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือซ่อมมาให้นะคะ นี่ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นของแวมโปนะคะ เอ่อสกุชี่เนื้อดีนุ่มสโลนะคะ นี่ แบบนี้เลย ตำหนิก็จะเป็นแครกๆนะคะ นี่แบบนี้เลย ประมาณนี้นะคะคนรับได้นะของปล่อยนะคะสกุชี่นุ่มสโลค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะให้ในราคา สี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น เอ่อกระดูกนะคะ เป็นกระดูกของ Toy Box Shop นะคะ ตัวนี้จะเป็นของที่แรมาก แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณรับได้จริงๆนะ นี่นะคะ น้องแรมากนะคะ มีเอ่อตำหนิจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีหลายเส้นนะคะ ตัวนี้เนื้อดีนุ่มสโลมากค่ะ รุ่นเก่ามากนะคะ แรมากๆ ตัวนี้หายากมากๆนะคะ ตัวนี้ให้ไปเลย สามสิบห้าบาทค่ะ ใครเอาแคปเลย ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นคัพเค้กนะคะ น้องจะมีตำหนิตรงนี้แล้วก็ข้างๆนิดหน่อยแล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะให้ในราคา สี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้ สี่สิบ บาทค่ะ สโลมากนะคะเนื้อดีมากๆ ต่อมานะคะจะเป็น น้องปลานะคะ ปลาเอ่อตัวนี้สภาพใหม่นะคะ แล้วก็แพ็กเกจจะปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ นี่มีของครบนะ มีอะคริลิกแท็กนะคะ อันนี้จะเป็นคนละสีกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีตำหนิบริเวณหางนะคะ อันนี้พอคุณรับได้จริงๆนะ น้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหม นี่ประมาณนี้นะคะ ก็ตัวนี้จะชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ สโลมากนะคะห้าสิบบาทใหม่เลยค่ะ ใครเอาตัวไหนก็แคปได้เลยนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโคอาล่านะคะ ตัวนี้ แพ็กเกจปิดได้นะคะ นี่แบบนี้เลย ก็ตัวนี้จะเป็นตำหนิประมาณนี้นะคะ ขอคนรับได้จริงๆนะเตงตัวนี้นะคะ ก็ ราคา สี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะใครเอาตัวนี้ก็แคปได้เลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ น้องจะมีตำหนิตรงนี้นะ แต่ไม่ขาด ไม่ขาดไม่หลุดนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย แบบนี้เลย อันนี้คือสินค้าเป็นของปล่อยนะคะ ก็ขอคนรับได้จริงๆนะ สโลทุกตัวเลยค่ะ ตัวนี้ชิ้นละ สี่สิบห้า นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นโคอาล่าสีนี้ ตัวนี้จะสภาพดีที่สุดนะคะ แบบนี้เลยตรงนี้นะคะ แพ็กเกจปิดได้นะคะ ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สโลมาก นี่ประมาณนี้เลยค่ะ ขอคนรับสภาพน้องได้นะ นี่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นปลาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์แท้นะคะ แต่ว่าน้องไม่มีแพ็กเกจนะคะ น้องจะมีตำหนิแคร็กบริเวณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะให้ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ สโลมาก นี่ประมาณนี้เลย เนื้อนิ่มมากๆนะคะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะน้องจะเป็นหนูนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์โอไฮโอนะคะ ตัวนี้น้องจะมีตำหนิประมาณนี้เลยนะคะ ตำหนิขึ้นง่ายนะคะ เอ่อ ตัวนี้ให้ สิบห้า บาทนะคะ นี่เลยสโลมาก สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นตำหนิ เอ่อ ซ่อมกาวแบบนี้นะคะ ราคา สิบห้า บาทค่ะ สโลมาก นี่นะคะ แพ็กเกจนะคะ ต่อมานะคะ น้องจะเป็น Strawberry Eye Bloom นะคะ ก็จะมี เอ่อ บอลเชนครบแบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีจุดนะคะ เขาเรียกว่าอะไร นี่ นี่แบบนี้นะคะ ตัวนี้ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะต่อมานะคะ ก็จะเป็น Strawberry Eye Bloom ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ ก็ตำหนิน้องจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แพ็กเกจปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแครกๆแบบนี้เลย นี่ แต่เนื้อดีนุ่มสโลมากนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็แคปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ค่าสินค้าก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ใครสนใจตัวไหนก็ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ทางร้านรับเฉพาะพร้อมโอนนะคะ ขอบคุณค่ะ